สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์จับเวลาค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มกันอีก 5 คำนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า I want to จุดจุด a phone call. Have you got any change? แปลว่าฉันต้องการที่จะโทรศัพท์ค่ะ คุณมีเศษตังค์บ้างไหม ปกติแล้วนะคะคำว่า change ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกริยาแปลว่าเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่หากว่าเป็นคำนามนะคะจะแปลว่าเศษตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีคำใดคะที่จะบอกว่าฉันต้องการที่จะโทรศัพท์ค่ะ 1. Make 2. Do 3. Sell 4. Take เริ่มจับเวลาค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่าคำว่า make ปกติเนี่ยนะคะมันแปลว่าทำใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่นี้ถ้าไปบวกกับ a phone call นะคะจะแปลว่าโทร เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 นะคะ make ปกติแปลว่าทำแต่พอเอาไปบวกกับคำว่า a phone call นะคะจะแปลว่าโทรศัพท์หานะคะ do นี่ก็แปลว่าทำนะคะ sell แปลว่าขาย take แปลว่านำไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 ค่ะ I want to make a phone call. Have you got any change? นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เขาบอกว่า Tony asked the sales girl to จุดจุด the present beautifully to give to his girlfriend แปลว่าโทนี่เนี่ยได้ขอให้พนักงานขายผู้หญิงเนี่ยจุดๆกับของขวัญนะคะ อย่างงดงามนะคะ เพื่อที่จะให้กับแฟนของเขาค่ะ 1. Make 2. Close 3. Show 4. Wrap ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ เริ่มจากเวลาค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะเติมอะไรลงไปดีนะคะ เขาบอกว่าโทนี่เนี่ยบอกให้พนักงานขายเนี่ยนะคะจุดๆกับของขวัญอย่างงดงามเพื่อที่จะให้กับแฟนของเขานะคะ make ตัวนี้แปลว่าทำค่ะ close ตัวนี้แปลว่าปิดค่ะ show ตัวนี้แปลว่าแสดงค่ะ wrap ตัวนี้แปลว่าห่อค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ 4 นั่นเองนะคะ Tony asked the sales girl to wrap the present beautifully to give to his girlfriend นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่า Mary follows the จุดๆ carefully so she is able to build that model house แปลว่า Mary เนี่ยจะต้องตามจุดๆอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะคะ อย่างระมัดระวัง ดังนั้นเธอจึงจะสามารถสร้างบ้านจำลองได้ค่ะ มันจะมีช้อยดังต่อไปนี้นะคะ 1. Instruction 2. Sample 3. Example 4. Details เริ่มจับเวลาค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะเรามาดูคำแปลกันก่อนนะคะ เขาบอกว่า Mary follows the instruction instruction ตัวนี้เนี่ยแปลว่าคำแนะนำนะคะคำแนะนำที่อยู่ข้างกล่องนะคะคำแนะนำที่อยู่ข้างกล่องนะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะคะคำแนะนำนะคะที่ว่าให้เราทำอะไรนะคะ sample นี่คือตัวอย่างนะคะ example นี่ก็คือตัวอย่างค่ะ details นี่คือรายละเอียดนะคะรายละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะสร้างบ้านจำลองเนี่ยมันจะมีคำสั่งติดอยู่มาที่กล่อง ติดอยู่ที่กล่องด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบอะไรดีคะ ข้อนี้เราตอบข้อ 1 ค่ะ เขาบอกว่า Mary follows the instruction carefully so she is able to build that model house นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 ค่ะ เขาบอกว่า My dog จุดๆ when people come to the door but he is really จุดๆเขาบอกว่าสุนัขนั้นเนี่ยจุดๆเมื่อคนเข้ามาที่ประตูค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจุดๆเลยนะคะ but ตัวนี้เนี่ยเป็นการแสดงความขัดแย้งระหว่างประโยคหน้ากับประโยคหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่าคำศัพท์ใดที่จะใส่แล้วเหมาะสมที่สุดนะคะ ข้อ 1 barks แล้วก็ tame ข้อ 2 growls กับ dangerous ข้อ 3 bites กับ gentle ข้อ 4 barks กับ fierce เริ่มจับเวลาค่ะสำหรับข้อนี้นะคะเรามาดูคำแปลกันก่อนนะคะคำว่า bark ตัวนี้แปลว่าเห่าค่ะ tame ตัวนี้แปลว่าเชื่องค่ะ เหมือนสัตว์เชื่องนะคะ growl ตัวนี้แปลว่าคำราม นะคะ dangerous ตัวนี้แปลว่าอันตรายค่ะ bite ตัวนี้แปลว่ากัดค่ะ gentle ตัวนี้แปลว่าสุภาพค่ะ bark ตัวนี้แปลว่าเห่าค่ะ fierce ตัวนี้แปลว่าดุร้ายค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เอาอะไรเติมดีคะ ตอบข้อ 1 ค่ะ เขาบอกว่า my dog barks when people come to the door but he is really tame สุนัขนั้นเห่าเมื่อคนเข้ามาที่ประตู แต่จริงๆแล้วมันเชื่องมากนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 Because of spring rains the river usually overflow there จุดๆ at this time of the year เขาบอกว่าเพราะว่าฝนตกนะคะ แม่น้ำเนี่ยมักจะอะไรล้นล้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ at this time of the year ในช่วงเวลานี้นะคะ ในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ฝนตก แม่น้ำล้นอะไรนะคะ 1 land 2 floor 3 banks 4 steps เริ่มจับเวลาค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เรามาดูคำแปลกันก่อนนะคะ land ตัวนี้แปลว่าแผ่นดินนะคะ floor ตัวนี้แปลว่าพื้นค่ะ banks ตัวนี้นะคะ แปลว่าตลิ่งค่ะ step ตัวนี้แปลว่าขั้นบันไดนะคะ ขั้นบันได เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรเอ่ย ล้นอะไรล้น ตลิ่งนั่นเองนะคะ banks because of spring rain the river usually overflow their banks at this time of the year นะคะข้อนี้ต้องตอบ banks เราจะต้องมาเรียนรู้คำศัพท์กันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ครูพิมพ์นะคะ แล้วเรามาเรียนรู้คำศัพท์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าคำศัพท์เป็นหัวใจหลักของการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย